ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับนะวันนี้ผมมี รถเก๋งนะครับมานำเสนอเป็น แบรนด์ของ Toyota นะครับเป็นรุ่น วีออส นะครับ ซึ่งคนที่เคยใช้ วีออส เนี่ยเขาจะการันตีได้เลยว่า วีออส เนี่ยเป็นรถที่ ใช้ได้ดีนะครับไม่งอแงนะ แต่รุ่นที่ผมจะพาไปดูเนี่ยนะครับก็เป็นรุ่นที่เขาปรับ เปลี่ยนโฉมหน้ามาเรียบร้อยเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมว่าคันนี้นะครับจะตอบโจทย์ได้ดีมากเลยสำหรับคนที่หารถเป็นแบรนด์ตลาดนะครับแล้วก็ ใช้ขับขี่ไปทำงานได้นะครับในอัตราที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ ท่องเที่ยวต่อต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับว่า วีออส ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทที่สภาพนะครับแล้วก็ความสวยงามเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ กระจังหน้านะ เป็นเทรนที่ ใช้รูปแบบที่กระจังหน้าใหญ่นะครับนะดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ เห็นไหม คันนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูสีภายนอกครับนะ บางเดิมทั้งคันเลยนะครับ รับประกันนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำใดๆนะครับอันนี้รับประกันได้เลยนะครับสำหรับทางเพชรยนต์นะ คัดสรรรถคุณภาพนะครับ รับประกันได้เลยนะครับเห็นไหม ไฟก็เป็นไฟธรรมดานะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะ ยางได้ปีสิบเก้านะครับล้อเป็นอัลลอยขนาดสิบห้านิ้วนะเป็นลายล้อแม็กสวยงาม นะครับดูเส้นสายไปพร้อมๆกันนะครับเนี่ยดูสีดูเส้นสายไปพร้อมๆกันสวยงามมากนะครับผมอยากให้มาดูเองนะครับนะ จะเห็นอย่างที่ผมเห็นเลยนะ ในเรื่องของออปชันนะครับคันนี้ก็เป็นกระจก ปรับไฟฟ้านะครับนะมีไฟเลี้ยว ติดมาที่กระจกมองข้างนะ เนี่ย เห็นไหมครับดูพร้อมกันส่วนไฟท้ายก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเห็นไหม นะไฟเบรกดวงที่สามก็เป็น แอล อี ดี มีไฟทับทิมให้นะครับ เนี่ยออปชั่นยังได้ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วยนะครับสวยงามนะเดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในนะครับคันนี้มีอะไรบ้าง นะราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนี่ได้อะไรบ้างนะครับ ก็ แผงประตูก็มี สวิตช์ นะกระจกไฟฟ้านะครับ ข้าง ผู้คนคนขับก็เป็นปรับออโต้แล้วนะครับก็เป็นออโต้นะขึ้นลงออโต้เนี่ยเห็นไหมภายในเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่ถิบ ได้สีส้มเป็นลายลวดลายสวยงามนะครับเป็นผ้าคุณภาพสูงนะครับเบาะทำจากวัสดุขึ้นรูปนะเป็น ฟองน้ำขึ้นรูปอัดแน่นนะครับนั่งแล้วกระชับนะไม่ย้วยนะครับเนี่ย ระบบความปลอดภัยก็ แอร์แบ็ก คู่หน้ามีมาให้นะครับรุ่นนี้ นะ ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม มีโหมด นะครับความปลอดภัยขั้นสูงมาให้นะครับเป็น วี เอส ซี นะครับ ที อาร์ ซี ระบบเบรกก็เป็น เอ บี เอส นะครับ อี ดี บี แล้วก็ ดี เอ มาให้ เพิ่มความมั่นใจในการสมรในสมรรถนะนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ เนี่ยใช้งานปลอดภัยนะครับ เป็นขั้นเป็นขั้น ปลอดภัย ปุ่มสวิตช์ต่างๆนี่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะมือนะครับใช้งานง่ายอ่ะแอร์ มาภายในสะอาดดีนะครับตกแต่งด้วย โทนสีดำ นะ วีออสเนี่ยนะครับ จุดขายของ วีออส ก็คือเป็นรถที่ ใช้งานได้ทนมากนะครับเป็นจุดขายเลยเป็น รถที่ไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่กลางๆนะครับ คนที่ใช้ วีออส เขาก็จะรู้เลยว่า วีออส เนี่ย ทนนะครับ ใช้ดี ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับเงื่อนไขในการออกรถกับทางเพชรยนต์ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงคุณมี รายได้ประจำนะครับมีสลิปเงินเดือนหรือมี statement นะครับตรวจสอบได้ ก็สามารถที่จะออกรถกับทางเพชรยนต์ได้แล้วนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า ได้เลยนะครับ ในเรื่องของข้อมูลบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวรายละเอียดมันเยอะนะครับก็สอบถาม มาที่เบอร์โดยตรงได้เลยนะ ว่า นะครับอาชีพนี้ต้องใช้อะไรอาชีพนี้เอกสารมีอะไรบ้างนะครับเงินเดือนประมาณนี้นะครับ ออกรถได้ไหมนะครับจองเท่าไหร่จัดเท่าไหร่ก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ นะ คันนี้น่าใช้ครับสวยงามเลยดูนะครับ เส้นสายสวยงามมากนะครับ ในเรื่องของการรับประกันนะครับรับประกันได้เลยนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ กับสีเล่มสูญหาย อันนี้รับประกันได้เลยนะครับ อยากให้เข้ามาดูนะครับ วีออส ออติสรุ่นหลายๆรุ่นมี ให้ท่านเลือกมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบ การรีวิวไว้เท่านี้ครับนะสวัสดีครับ